ห้า ประเด็นหลังเกมนะครับ ก่อนเกมที่เชลซีจะเจอกับไบรตันสามทุ่มวันเสาร์นะครับ โอ้โหครับก็รวบรวม ห้า ประเด็นแล้วกันนะครับ ที่ ไม่ใช่แค่ผมแหละ ผมคิดว่าทุกคนนะครับ ก็น่าจะคิดเหมือนผมนะครับว่า เอ่อ เรื่องราวพวกนี้เนี่ยที่ผมจะสื่อให้ไปเนี่ยมันคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ ห้า ประเด็นก่อนเกมนะครับ มา มาเริ่มเลยนะครับ ก็คือประเด็นที่หนึ่งนะครับ ก็คือแจ็คสัน เกมนี้เนี่ยคือคนที่ฝากความหวังและต้องยิงให้คมในนัดนี้นะครับ โอ้โห ถือว่าเราก็เข้าใจได้นะครับ เพราะว่า เอ่อ ถ้ากองหน้าเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจังหวะสวนกลับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวะที่ครองบอลกดดันและ ฝ่ายเราเนี่ยทั้งซ้ายทั้งขวาปีกซ้ายปีกขวาเนี่ย สร้างสรรค์โอกาสหรือแม้แต่กลางรุกเนี่ย สร้างสรรค์โอกาสเนี่ยแจ็คสันควรจะทำให้ได้ ถึงแม้ เกมนี้ คือผมเข้าใจดีว่านักเตะทางฝั่งของไบรตันหรือแม้แต่ผู้จัดการทีมของไบรตันเนี่ยต้องสั่งให้เกมรับนั้น รับอย่างมีระบบระเบียบรับรับแบบอย่างมีแบบเขาเรียกว่าอะไรวินัย ซึ่งเกมรับพวกนี้เนี่ยผมมองว่าเชลซีถามสามารถเนี่ยจะบุกได้ไหมจะทะลุได้ไหมจะเจาะได้ไหมผมมองว่าได้ แต่มันขึ้นอยู่กับตัวจบสกอร์ล้วนๆถ้าคุณเนี่ย สร้างสรรค์โอกาสได้ สร้างสรรค์โอกาสอย่างมากมายมหาศาล เก้าสิบ นาทีบวกบวกบวกเนี่ย คุณสร้างสรรค์โอกาสได้ สิบ กว่าครั้ง แต่ ถึงแม้คุณสร้างสรรค์โอกาสได้ไม่ว่าจะเป็นการโยนบอลไม่ว่าจะเป็นการทะลุช่อง แต่ถ้าคุณไม่มีการจบสกอร์ที่คม และ ไม่มีการจบสกอร์ที่แน่นอนที่จะทำให้มันเป็น สกอร์ได้เนี่ย มันก็ไร้ประโยชน์ เกมนี้ ต้องหวังกับเนโคลัสแจ็คสันไม่ว่าจะเป็นการลงมาเชื่อมบอลหรือแม้แต่การจบสกอร์เนี่ยเจ้าตัวคงต้องทำให้ได้และต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ทีมใหญ่แต่ไบรตันเนี่ยนักเตะก็เกรดดีๆหลายคน แจ็คสันต้องพิสูจน์ตัวเองครับนัดนี้แจ็คสันต้องทำให้ได้คือผม ไม่ได้จะกดดันนะแต่ว่ามันพูดตามความจริงมันพูดตามความเป็นจริงในโลกของฟุตบอลนะครับแจ็คสัน บังคับเลยต้องทำให้ได้ถึงแม้ว่าสมมุติว่าจะยิงไม่ได้แต่อย่างน้อย คุณก็ต้องมีส่วนร่วมในเกมรุกที่เชลซีนั้นจะยิงประตูได้ นี่คือส่วนตัวที่ผมมองนะครับสำหรับเนโคลัสแจ็คสัน สองเลยนะครับก็คือระวังมิโตมะโดยเฉพาะทางฝั่งซ้ายหรือถ้าอยู่ทางฝั่งเราเนี่ยก็คือ มาโลกุโต ทุกคนน่าจะมองเห็นแล้วก็น่าจะรู้ดีกันนะครับว่าทางด้านของคารุมิโตมะเนี่ยเจ้าตัวนะครับตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่มากับไบรตันเนี่ย หนึ่งเลยเด่นๆหลักๆก็คือมีความเร็ว ผิวหลบกองหลังโอ้โหแทบว่าจะง่ายๆก็คือ ง่ายๆเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการหลบไปเปิดเส้นสุดเส้นเนี่ยหรือแม้แต่การตัดเข้ากลางยิงหรือแม้แต่การส่งให้เพื่อนเนี่ย มิโตมะทำได้หมด นี่คือความอันตรายรอบตัวของเขาการยิง การจ่าย และการมองเกม ผมมองว่านี่มันคือจุดอันตรายและความสามารถเฉพาะตัวของเจ้าตัวเนี่ยความเร็วมีความคล่องตัวมีทักษะการยิงมีมันคือคนที่มีความอันตรายมากๆสำหรับไบรตัน ซึ่งเกมนี้เนี่ยทางฝั่งของมาโลกุโต้ผมมองได้เลยนะครับว่าก่อนเกมที่เจอกับไบรตันเนี่ย ยังไง ยังไงเจ้าตัวก็ได้เป็นตัวจริงในตำแหน่งแบ็คขวาซึ่งมาโลกุโต้เนี่ย หนึ่งมีความเร็วสองมีเหลี่ยมเกมรับที่ดีมาก แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าถ้าเจอกับคารุเมโตมะหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย จะเอาอยู่หรือเปล่า ส่วนตัวถ้าผมเป็นแฟนเชลซีเนี่ยผมเชียร์เชลซีมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ย มาโลกุโต้ถ้าหวังจะ top four ถ้าหวังจะอัปเกรดคุณภาพของตัวเองเนี่ย อันนี้คือผมไม่ได้จะกดดันนะแต่ว่า ควรจะเอาคาโอรุมิโตมะให้อยู่ทั้งเกม อันนี้คือสิ่งที่ผมมอง ใช่ปะอ่ะ มันอาจจะไม่ใช่ความกดดันก็ได้เพราะว่านักเตะก็ไม่ได้ฟังความคิดเห็นของเราเนึกออกปะแต่ว่า นั่นแหละไม่ว่าจะเป็นบรรดาโค้ชบรรดาสื่อเนี่ยมันถาโถมให้มาโลกุโต้ต้องเล่นดี นะครับผมมองว่ามันก็ต้องเป็นแบบนั้นเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าฟอร์มของมาโลกุโต้ที่เจอกับคารุมิโตมะเนี่ย จะดีแค่ไหนนะครับ มาที่อีกข้อหนึ่งนะครับก็คือระวังเกมสวนกลับของไบรตัน เพราะไบรตันเนี่ยเป็นทีมที่เปิดหน้าแรกแน่นอน มีแต่ตัวเร็วๆอ่ะอย่างเช่นกองหน้า เวลเบก ขวาเมนชีนซ้ายมิโตมะ กลางลุกเลเตอร์ กลางรับ บาเลบ้า วิลฟี่นี่คือนักเตะของไบรตันซึ่งตอนนี้ไบรตันอยู่อันดับที่เจ็ดเราอยู่อันดับที่ห้า ส่วนตัวผมมองว่าถ้าสมมุติว่าเชลซีนั้นบุกกำลังเพลินๆเนี่ยสมมตินะ ซานโชจะให้แจ็คสันแจ็คสันทำชงทำชิ่งสุดท้ายบอลไปติด โดนนักเตะของไบรตัน ไบรตันเปิดบอลยาวสวนไกลเราจะโดนสวนกลับเนี่ยถามหน่อยดิ ว่าใครจะเอาอยู่สมมติเปิดไปทางฝั่งซ้ายมีคารุมิโตมะ นึกออกปะ คือส่วนหนึ่งเนี่ยผมมองว่าถ้าเราจะบุกเยอะถ้าเราจะครองบอลเยอะถ้าเราจะครองบอลกดดันรอทำประตูเยอะเนี่ย สิ่งหนึ่งเลยที่ผมมองก็คือความไม่ประมาท นะครับ เราดันหลังสูงเราดันเกมลุกสูงเราดันเกมรับสูงแต่ถ้าสมมุติว่าโดนโจมตี โดนเกมสวนกลับเนี่ยเราก็ควรจะมีแผนรองรับเช่น กองหลัง สมมุตินะเรียไวโควิลเนี่ยรู้ตัวว่าทีมเราเนี่ย ต้องทำเกมบุกต้องทำบอลครองบอลต้องทำ บอลให้ทุกวิถีทางให้ไป กดดันฝ่ายไบรตันให้ได้แต่ โควิลก็ต้องมีจิตใต้สำนึกว่าถ้าสมมติว่าโดนสวนกลับมาเนี่ยเจ้าตัวต้องรับผิดชอบจังหวะไม่กี่จังหวะให้ได้ นะครับอันนี้คือส่วนตัวที่ผมมองนะครับก็ มารอดูว่าเกมจริงๆแล้วเนี่ยเชลซีจะพลาดหรือเปล่าสำหรับเรื่องของ เอ่อเกมรับแต่ส่วนตัวผมไม่อยากให้พลาดนะเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยทีมเราเนี่ยมันกำลังเข้าที่เข้าทางนะครับ แล้วก็มากันที่เราเนี่ยต้องหวังพึ่งโคพาเมอร์ โอเค รู้แหละว่าฤดูกาลก่อนโคพาเมอร์โหดยิงยับ แอสซิสต์ยับแต่ว่าพอมาฤดูกาลนี้เนี่ย ฝ่ายตรงข้าม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เริ่ม จะจับจุดได้ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงบอลไปจ่าย แทง killer pass หรือแม้แต่การตัดซ้ายเข้าไปยิงหรือแม้แต่การทำชิ่งกับเพื่อนรอไป หน้าหัวกะโหลกของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยผมมองว่าตอนนี้เนี่ยมันเริ่มที่จะหมดมุกแล้วสำหรับคอเมอร์นะครับก็คือ สิ่งอื่นนะตอนนี้ก็คือเจ้าตัวเนี่ย ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้โอเครู้แหละว่าความเป็นมาตรฐานเนี่ยการแอสซิสต์การยิงเนี่ยตอนนี้มันก็คือเป็นมาตรฐานอยู่แต่ว่าถ้าคุณอยากไปอยู่ตรงดาวจริงๆอ่ะ คุณก็ต้องพิสูจน์ให้แฟนบอลเห็นว่า คุณนั้นมีอะไรมากกว่าการที่ยิงเยอะและแอสซิสต์เยอะเช่น จังหวะภายในเกมแทง killer pass จ่ายบอล อ่อ sense ในการวางบอลคุณต้องมีเรื่องพวกนี้อันนี้คือส่วนตัวที่มองกูไม่รู้นะว่า ทุกคนอ่ะเพื่อนๆทุกคนพี่ๆน้องๆทุกคนอ่ะจะมองเห็นผมหรือเปล่าแต่ส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมมองเห็นแบบนี้ผมก็พูดไปแบบนี้ตามเนื้อผ้า นะครับ สุดท้ายเลยก็คือเจดอนซานโช ซานโช ในเกมที่เจอกับไบรตันโอเครู้แหละว่าไบรตันเนี่ยอาจจะเป็นทีมที่อาจจะไม่ได้รับลึกเท่ากับทีมเล็กๆเป็นทีมที่เปิดหน้าแรกซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าเชลซี ต้องการเกมแบบนี้เกมที่เปิดหน้าแรกเกมที่ต้องการความเร็วในตัวของนักเตะเนี่ยศักยภาพของตัวนักเตะเนี่ย เนโต้อาจจะเป็นจุดที่สำคัญเนโต้มี speed ต้นที่เร็วเนโต้มี speed กลาง speed ปลายที่เร็ว เนโต้ควรได้ลงแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นเจดอนซานโช ซึ่งซานโชเนี่ย speed ไม่ได้เร็วแต่ว่าพอเวลาบอลอยู่กับเจ้าตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการล็อกหลบไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอลไม่ว่าจะเป็นการทำชิ่งหนึ่งสองหรือแม้แต่การ ตัดสินใจในการยิงเนี่ยซานโชมักจะตัดสินใจถูก ไม่รู้นะว่าทุกคนคิดเห็นผมหรือเปล่าแต่ผมผมมองว่ามันอาจจะเป็นคลาสของเจ้าตัวด้วย ที่มันติดมันตั้งแต่เด็กๆ เออนะครับซานโชเกมนี้ถ้าสมมุติได้มีโอกาสรับลงเป็นตัวจริงเนี่ย ควรที่จะปิดเกมให้ได้ นึกออกปะควรที่จะทำให้ได้เพราะมันจะได้สร้างความแตกต่างซึ่งโอเครู้แหละว่าเราเจอกับไบรตันเนี่ยมันไม่ใช่เกมที่ง่ายแต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากไปสำหรับทีมเราที่ฟอร์มดีขนาดนี้นะครับ ผมขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ